เอ ไอ เอส สามจี สองพันหนึ่งร้อย
อาจารย์คะ หนูขอยกเลิกงานศุกร์เลิกโสดค่ะ
หรือไม่ก็เลื่อนสักหนึ่งวันก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวนะคะนักเรียนอยู่ดีมาปึงปังโคมคามอะไรจังจ้าไม่พอใจเลยเหรอฮะ
หนูเป็นผู้หญิงยุคใหม่ ไม่อยากรอให้ผู้ชายมันเลือก อยากเป็นฝ่ายเลือกเองค่ะ
แต่กฎเขามีมานานแล้ว เธอไม่พอใจคนเดียว จะมาแหกกฎอย่างนี้ได้ยังไง
อาจารย์ลินคะ อาจารย์ลินก็เป็นสาวยุคใหม่ อาจารย์ลินเห็นด้วยกับหนูใช่ไหมคะ
<laughs> ถึงอาจารย์จะเป็นผู้หญิงสมัยใหม่เนี่ยนะจ๊ะอาจารย์ว่าก็ให้ผู้ชายมาเลือกก็ดูดีออกมันก็ทำให้เราดูสวยแล้วก็มีค่าขึ้นอืม
หรือหรือว่าไม่มีใครซื้อดอกไม้ให้คุณฮะ เลยมาประท้วง
มีค่ะ แต่หนูก็บอกแล้วหนูอะไม่อยากเป็นฝ่ายที่ถูกเลือก ถ้าอาจารย์ไม่ยกเลิกงานศุกร์เลิกโสดนี้ งั้นหนูจะจัดงานสู้กับงานนี้ เอาให้งานศุกร์เลิกโสดเนี้ยล่มไปเลย
แล้วถ้าไม่ล่ม ก็เลื่อนอีกหนึ่งวันก็ได้ค่ะ
ทำไมต้องอีกหนึ่งวัน
สองพันเนี่ยนะ
อืม
นี่ นายแค่มาช่วยฉันเป็นคู่หลอกเองนะ
นี่ไอเป็นคู่เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกถ้าพี่เขา ติดคุกนะเว้ย ไองานนี่มันมีความเสี่ยงเนี่ย มันก็ต้องแพงกันหน่อย หรือว่าเธอไม่จ้างแล้วอ่ะ
โอ้เดี๋ยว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 สองสองพันก็ได้แต่ว่านายต้องช่วยเล่นให้เนียนๆหน่อยนะ
อืม ไม่ต้องห่วง
ขอโทษทีนะครับที่มาช้าไปนิดนึงครับ พอดี รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลางานเลยนี่ครับแต่นัดพี่มาก่อนเวลา มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ เก๋า
อืม
นายมีอะไรก็บอกพี่เขาไปสิ
อ๋อคือผมจะบอกว่าพี่ไม่ต้องไปงานกับฝ้ายแล้วนะครับ พอดีฝ้ายเขาไปกับพี่ไม่ได้แล้วเขาต้องไปกับแฟนนะแฟนก็คือผมเอง
แฟน
ใช่ฮะ
แฟนกัน
ใช่ฮะ
ผมไม่เชื่อหรอกครับเพราะผมรู้มาว่าน้องเขายังไม่มีแฟนครับ
อุ๊ย
อาจารย์รินครับ ไปงานศุกร์เลิกโสดกับผมเถอะนะครับ
เออปกติเขาใช้ดอกกุหลาบกันไม่ใช่เหรอจ๊ะ
แย่งเด็กมันซื้อไม่ทันครับยังไงก็ช่วยรับไปด้วยนะครับ
โอ้ย ฉันขอปฏิเสธขอโทษด้วยนะจ๊ะยามแช่เพราะว่า ฉันจะไปกับอาจารย์เชนวันนี้เขาจะบินกลับมา
ไม่จริง ผมรู้นะว่าหัวใจดวงน้อยๆของอาจารย์เนี่ยอยากจะไปกับผม แต่อาจารย์ไม่กล้าพูดตรงๆ เอาอย่างนี้ ผมจะให้โอกาสให้เวลาอาจารย์จนถึงเย็นนี้
อืม
ให้อาจารย์เนี่ยถามหัวใจของตัวเองว่าอยากไปกับใครกันแน่
อ่า
อย่าลืมนะครับ ดอกบัวอย่างผมอะรอบึงอย่างอาจารย์อยู่นะครับ
มันเป็นดอกบัวฉันเป็นบึง
ใช่เป็นไงล่ะ
บึงใหญ่มากเลยบ้า
ไปเลย
คิดว่าตัวเองเป็นใครนึกว่าณเดชน์หรือไง
<laughs> เชื่อยังฮะ
จับมือกัน
<laughs>
เพื่อนที่ไหนเขาก็จับมือกันทั้งนั้นแหละครับ
แล้วถ้าอย่างนี้นะฮะ <laughs>
ไม่เชื่อครับ
ถ้าพี่ยังไม่เชื่อแล้วก็
เฮ้ย พอแล้ว
<laughs>
จริงๆพี่ก็รู้นะครับ ว่าน้อง ไม่อยากไปงานกับพี่ แต่พี่ก็ยังดึงดัน พี่ก็ยังหวังว่าสักวัน น้องอาจจะหันเปลี่ยนใจ ไปกับพี่บ้าง และนี่ นี่คือเสื้อคู่ ที่พี่ทำมา เพื่อจะให้น้องใส่ไปกับพี่ในวันงานกันสองคน พี่ขอมอบให้กับน้องครับ
พี่พี่เป็นไรบ้างคะพี่ พี่คะ
จะใส่ไปไหมอ่ะ
ไอ้บ้านี่ดูพี่เขาก่อนเร็ว
อ๋อ เออ
พี่คะ พี่คะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาในวันนี้ พวกเราเป็นสาวยุคใหม่ที่ไม่ต้องการให้ผู้ชายมาเลือก เราต้องเป็นฝ่ายเลือกเองใช่ไหม ใช่ เย็นวันนี้เราจะจัดงานกันชื่องานว่า Friday Five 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 งานนี้พวกเราจะต้องเป็นฝ่ายเลือก เอาให้งานสุกร์เลิกโสดนั้นล่มไปเลย
ถ้าไม่ล่มก็เลื่อน
โอ๊ย แกพูดอะไรของแกเนี่ย ไปยืนฟังห่างๆเลย
คิดหนังก็ผิดด้วยเหรอ
ไปเลย ไปเลย ต่อไปจะเป็นรายละเอียดของงานนี้
น้องโดนัทครับ ไปงานกับพี่นะครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ทุกคนผู้หญิงคนนั้นกำลังรับดอกไม้จากผู้ชาย
เออ ขอโทษนะคะ
ฮะ
คงเราไปไม่ได้ค่ะ
เอ้า
ยังยังไม่พอ ต้องด่าให้สำนึกไปเลย ใช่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 
ถึงเหลือพี่คนเดียวในโลกหนูก็ไม่ไปกับพี่หรอกค่ะ
ยังไม่พอต้องทำร้ายจิตใจให้มากกว่านี้ใช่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  ไม่ต้องเอาดอกไม้มาให้อีกเข้าใจปะ ไป ไป
ใจร้ายที่สุด
มาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย ขอโทษนะคะพี่อารมณ์มันพาไปอ่ะ
เอาล่ะทุกคน โดนัทได้แสดงพลังให้พวกเราเห็นแล้วต่อไปมันจะเป็นการแสดงพลังของพวกเราทุกคน งั้นเย็นนี้หนึ่งทุ่มตรงเจอที่นี่งานไฟเดย์ไฟไฟไฟ แยกย้ายไปแต่งตัว เก่งมากเลย โดนัท โดนัท เอ้า โดนัทไปไหนโดนัทมารับฉันลงก่อนฉันลงไม่ได้ โดนัท เฮ้ย เฮ้ยมันสูงแล้วขาสั้นเฮ้ยมันสูงแหละ
ให้พี่ช่วยไหมครับ พี่ชอบคนกล้าคิด กล้าพูดแบบน้อง ไปงานศุกร์เลิกโสดกับพี่นะ
ไหนๆอาจารย์เชนก็ติดพายุหิมะกลับมาไม่ได้แล้ว ยังไงก็ไปปาร์ตี้ศุกร์เลิกโสดกับผมเถอะนะครับ
จะตามฉันมาไหมเนี่ย
แต่เองมาแล้วเหรอ
ทำไมเราสองคนไม่ไป